สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนู กลางวันนะคะ ผัดกะเพราหมู นะคะ อันดับแรกเราตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะ ความร้อนก็จะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ ผัด กระเทียมกับพริกให้เข้ากันนะคะ ให้เขาหอม เหลืองหอมสักหน่อยนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ วันนี้เราจะไม่ทำเยอะนะคะ เพราะทำเป็นอาหารกลางวัน ทำเป็นอาหารจานเดียวค่ะ ค่ะ เราก็จะผัดหมูนะคะ ให้เข้ากับพริกกระเทียมค่ะ ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปนะคะ เราสามารถเติมน้ำซุปลงไปได้นะคะ ถ้าเราใช้เตาถ่านนะคะ ความหอมของผัดกะเพราก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะ ดีกว่าเราใช้เตาแก๊สนะคะ แต่ความร้อนอาจจะไม่คงที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำซุปลงไปนะคะ ใส่น้ำซุปลงไป เดี๋ยวเราก็จะผัดหมูต่อนะคะ จนกว่าหมูจะสุกนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ ซีอิ๊วดำลงไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันนะคะ โอเคค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อยนะคะ ทำให้สีสันของผัดกะเพราเข้มขึ้นค่ะ ก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ง่ายไหมคะ เมนูง่ายๆของเรานะคะ เอาไว้ทานมื้อเที่ยงนะคะ กับไข่ดาวร้อนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ โอเคค่ะ ใส่ใบกะเพรา ลงไป สักประมาณ 2-3 ก้านก็พอนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม หลังจากนั้นก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ผัดกะเพราหมูสับ ใส่ใบกะเพรานะคะ หอมๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่ค่ะผัดกะเพราหมูสับ เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะกะเพราหมูสับ ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ